นี่คือสุนัขพันธุ์ปักกิ่งแท้ๆที่ชื่อว่าน้อง chorizo นำเข้ามาจากประเทศจีนกันตรงๆ กันที่เรียกว่า import เข้ามาเลยสำหรับน้องตัวนี้คุณผู้ชมนะครับน่ารักสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับใครเห็นก็ไม่สามารถจะเดินผ่านน้องได้ และสิ่งที่น้องชอบที่สุดนั่นคือกล้วยน้ำว้าคุณผู้ชมนะครับเวลาที่ให้น้องกินเนาะคราวนี้น้องจำได้นะครับเห็นหน้าผมนี่เห็นหน้าผมเหมือนกับเห็นกล้วยกันทีเดียวแบบวิ่งตามอยู่ที่ไหนน้องวิ่งตามกันตลอดเลยทีเดียวก่อนหน้านั้นน้องจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบกระเพาะอาหารเวลาน้องกินอะไรลงไปแล้วจะไม่ย่อยน้องจะปวดท้องมากๆเวลาที่น้องเดินหรือว่าเวลาที่น้องหมอบแบบนี้หลังน้องจะโก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับสังเกตได้ง่ายนะครับเวลาที่น้องปวดท้องน้องก็จะตัวโก่งๆเดินตัวโก่งหลังก็โก่งแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับให้สังเกตอาการของสัตว์นะครับอันนี้ไปพาไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าลำไส้ไม่ทำงานลำไส้ไม่ขยับลำไส้เล็กอยู่นิ่งๆไม่มีการขยับไม่มีการบีบรัดตัวเวลาที่น้องกินอะไรลงไปลำไส้เล็กไม่ทำงานน้องก็จะไม่ได้ย่อยน้องก็จะท้องอืดน้องก็จะปวดท้องเพราะว่าทางเจ้านายของเขาก็จะให้กินแต่ปลาแซลมอนอย่างเดียวคุณผู้ชมนะครับปลาแซลมอนแล้วก็ผักต่างๆผักที่เป็นผักพวกบรอกโคลี่พวกอะไรต่างๆพวกนี้คุณผู้ชมของแพงๆนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าพอน้องได้กินกล้วยลงไปคุณผู้ชมนะครับน้องสุขภาพดีน้องสดชื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้น้องสบายแล้วครับคุณผู้ชมครับ